สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกล้องแอป iSee นะคะ ความชัดสามล้านนะคะ เป็นกล้องหลอดไฟนะคะ ตัวนี้นะคะใช้แอป iSee นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโฟกัสภาพให้ดูนะคะ เป็นแอป iSee นะคะ หลังจากเชื่อมต่อขั้วหลอดไฟเรียบร้อยนะคะ อี ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดมานะคะ ที่แอป iSee นะคะ ให้กดมาที่แอป iSee นะคะ หลังจากนั้นมากดบวกนะคะ ตรงมุมขวานะคะ หลังจากนั้นเริ่มติดตั้งกล้องนะคะ แล้วให้มากดขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ใส่รหัส password ของ Wi-Fi ที่บ้านเรานะคะ แล้วกดยืนยันนะคะ แล้วรอสักครู่นะคะ แล้วกดยืนยันนะคะ หลังจากนั้นรอสักครู่นะคะ รอ
Connecting.
รอให้หมุนรอบจนครบนะคะ
Please wait.
มันจะขึ้นเป็นวงกลมนะคะ รอสักครู่นะคะ หลังจากนั้นเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ เขาจะให้รหัส เราใส่รหัสนะคะ ของเราเองนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะใส่รหัสนะคะ เป็นของเราเองนะคะ อันนี้ทางร้านจะใส่เป็นรหัสของทางร้านนะคะ ซึ่งรหัสนะคะ ต้องมีพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็มีตัวอักษรนะคะ แล้วก็กดยืนยันรหัสของเราอีกครั้งนะคะ ให้เหมือนกันนะคะ ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ หลังจากรหัสทั้งข้างล่างและข้างบนตรงกันนะคะ ให้กดยืนยันนะคะ แล้วเราก็มาตั้งนะคะ อันนี้ทางร้านตั้งเป็นห้องเบดรูมนะคะ แล้วก็บันทึกนะคะ สมมติว่านี่คือห้องนอนนะคะ เพิ่มอุปกรณ์สำเร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรากดยืนยันนะคะ รอสักครู่นะคะ แล้วกดโดนนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ ห้องเบดรูมนะคะ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ เป็นเบดรูมนะคะ ออนไลน์อยู่นะคะ สีเขียวออนไลน์นะคะ อันนี้เราจะกดดูนะคะ นี่นะคะ กดพูดโต้ตอบได้นะคะ ตอบโต้ได้นะคะ อันนี้กดเสียงนะคะ อันนี้คือเราจะตั้งค่าไฟใช่ไหมคะ จะมีหลอดไฟกลมๆเล็กๆตรงนี้นะคะ ให้เราตั้งค่านะคะ ให้เราติ๊กเข้าไปนะคะ ว่าเราจะใช้เปิด อันนี้คือเปิดนะคะ เปิดคือเปิด อันนี้อัตโนมัตินะคะ ส่วนใกล้นี่คือปิดนะคะ เราสามารถตั้งค่าหลอดไฟได้ตรงมุมขวาล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสวิตช์หลอดไฟนะคะ สมมุตินะคะ ถ้าลูกค้าเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ มากดรีเซ็ตนะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีช่องให้กดรีเซ็ตนะคะ ให้ใช้อุปกรณ์ที่ทางร้านมีให้ไปนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วกดรีเซ็ตนะคะ แล้วทำการเชื่อมต่อค่ะ